โดน โดน โล 3นี่ ให้ดู เนี่ยโล 3ครับ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีนะนักยิงปลาและนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ก็มาหายิงปลานะครับผมก็ได้ลูกดอกมาใหม่นะครับ นี่ 45 นะครับผมลูกดอก 45 แล้วก็หัวพอก 10 เซนนะครับ ก็วันนี้เพิ่มไป5 เซน5 มิล 5 เซน นะครับผมที่จริงผมใช้ลูกดอก 40 นะครับ 40 มิล หรือ 40 เซนหรือ 40 มิล ช่างมันเถอะนะครับผมนั่นแหละทุกคนแล้ว ผมใช้ยาวขึ้นนะครับเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ก็ 40 มันหมดนะฮะผมก็เลยสั่ง 45 มานะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรายิงก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขึ้นต้นนี้แหละ นะครับผมไป ขออนุญาตขึ้นต้นไม้แป๊บนะครับ ก็ เวลาตอนนี้นะครับผม 8:36 นะครับ ลมมาตั้งแต่เช้าเลยทุกคน ลมมานู่นนะ ก็ขึ้นมาก็เจอคอกเลยนะครับ คอกอยู่นู่นน่าจะไม่ไหววะ อยู่ใต้น้ำทุกคนปลานิลปะ ไปไหนละเฮ้ยเฮ้ย หืม หืม โหไม่โดนครับจะโดครับ นึกว่าอะไรอยู่ใต้น้ำ โดน โดน โดนครับโดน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  โอ้ย ใจเย็นลูกพี่ ขึ้นแบบสวยๆเลยครับตัวนี้ โดนตรงไหนอะตายเลยมั้งเนี่ย ลูกดอก 45 ครับ มาขึ้นอะไรตรงนี้วะเนี่ย โดนตรงไหนอะน็อกเลยฮะ จุดน็อกเลยครับ ต้องซ้ำครับ เฮ้ยปืนมันก็อยู่ข้างบน น็อกเลย ถ้าไม่โดนจุดสำคัญนี่มันไม่น็อกนะเนี่ย ชักเลยฮะตัวนี้ ชะโด โดนกระดูกครับ ต้องลงมาเอาอะ ลูกดอกก็ มัด ไม่ได้มัดหน้าไก่นะครับถ้ามัดหน้าไก่อะผมจะมั่นใจกว่านี้ แต่นี่มันไม่ได้มัดหน้าไก่ไง ไซส์อยู่ประมาณโลกว่าได้ครับ ตัวนี้ นี่สวยๆเลย เฮ้ย มาแล้วครับตัวแรกคือชะโด เลือดเลือดเลือดไม่ได้45นะครับลูกดอก หนามหนาม ลูกดอก45ทำงาน กำลังลงเลยตัวนี้ นี่ครับลูกดอก แข่งโป๊ะแข่งโป๊ะ แหลมจิ๊บนะครับ ลูกดอกตัวนี้ สุดยอดเลยมาแล้วตัวแรกมันมานะครับ เฮ้ย เนี่ยมันมัดตรงนี้นะครับตรงท้ายลูกดอก แต่ผมอะอยากได้มัดเนี่ยหน้าไก่นะครับ เวลามันทะลุมันจะไม่ไอ้นี่นะครับ ลุ้นกันต่อครับทุกคน นี่ครับแต้มแรกมาละของวัน ก็นั่งอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงวะ ตอนนี้ก็ 9:01 น.ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็ได้มาละ1แต้มใส่สวยๆงามๆครับ เดี๋ยวโชว์ให้พี่ๆนาๆได้ดูก่อน นี่นะครับโดนหลังเต็มๆครับตัวนี้ ไปเก็บครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่กิโลนะครับ เดี๋ยวผมชั่งดู นี่ประมาณโลกว่ามั้ง ดูแค่ตานะ มันไม่มีที่เกาะครับเดี๋ยวหาที่เกาะแป๊บ โล3นี่ ให้ดู นี่โล3ครับ มาแล้วโล3เป๊ะเป็นไง โอเคทุกคนเดี๋ยวย้ายที่กันครับไปลมมาแล้วนู่นนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงแถวนี้ดู ปลานิลนะทุกคน ปลานิลตัวน้อย ลองยิงดู ยิงไม่โดน ตัวเล็กเกิน จะโดนู่นไปแล้วผมเห็นตัวมันเลยอะ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ว่ายมาแล้ว ไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นจิบตรงนี้ เฮ้ยนี่ไง ใช่ไหมวะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ ชะโดครับ โดนโดน โดนโดน โดนครับ มาแล้วตัวที่สอง โดนกลางตัวครับ ลูกดอก45หุย อีเหี้ยหลุด อุ้ย ตัวที่สองของเรา <laughs> โอ้โห เดี๋ยวผมต้องเอาไปบากใหม่ฮะโอ้โหงอเลยฮะ ดอก ต้องเอา เดี๋ยวผมไปบากเองดีกว่านะครับ เอามัดหน้าไก่ เนื้อติดเลยฮะ เนื้อปลายังติดอ่ะคิดดูดิ เปลี่ยนลูกดอกเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ พอเพียงแค่นี้เนาะทุกคนเนาะก็ว่าจะได้2ตัว ว่าจะได้2แต้มก็ไม่ได้นะครับ ได้แค่แต้มเดียว หลุดไปนะครับเดี๋ยวค่อยไป บากตรงนี้นะครับเพื่อจะมัดหน้าไกลนะครับ ก็ มันก็รอบแรกอะมันไอ้นี่นะครับมันโดนแล้วมันแบบ เหมือนมันวิ่งอะแล้วมันสะบัดเยอะเกินนะครับมันทำให้ปลาหลุดนะครับผม คลิปนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวเสียดายมากเลย ตัวนึง ว่าจะได้2แต้มก็ไม่ได้นะครับได้ตัวเดียว เสียดายแบบเสียดายสุดอะทุกคน ถ้าทุกคนมาอยู่สถานการณ์แบบผมนี้ทุกคนก็น่าจะเสียดายเหมือนกัน นะครับ ได้แค่แต้มเดียว เดี๋ยวใส่ยางเส้นเดียวนะครับ ก็โอเค เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย